สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าแฟนเพจนะครับ
กุญแจ
เดินทางมารับรถอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ ลูกค้าแฟนเพจมาจบเงินสด แล้วก็มารับตัวนะครับรถกระบะราคาแสนกว่าบาทนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มมากๆเลยนะครับคันนี้นะจอดรอแล้วนะครับ จอดรอส่งมอบลูกค้าแล้วนะ คันที่เราจะมาส่งมอบกันวันนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ นี่จอดรอแล้วนะครับ ลูกค้ามารอรับตัวแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวพาชมก่อนเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ คันนี้สวยมากสีสันสวยงามนะครับ รถกระบะยอดนิยมนะครับ ราคาถูก คันนี้แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ รถสวยคุณภาพดี ราคาเบาๆด้วยนะนะครับ แล้วก็ลูกค้าเดินทางมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับลูกค้านะครับว่าสาเหตุที่ลูกค้าตัดสินใจเดินทางเข้ามาซื้อรถกับเราที่นี่นะครับ เพราะสาเหตุอะไรลูกค้าถึงได้เดินทางมาซื้อรถกับเรานะ มาเดี๋ยวพามาคุยกับลูกค้าเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ลูกค้าเดินทางมาถึงแล้ว สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์อีกรอบ อันนี้นะครับ ลูกค้าเดินทางมารอบแรกแล้ว รอบครั้งหนึ่งแล้วนะ รอบแรกเอ่อเดินทางมาดูแล้วก็วางจองไว้นะครับ
ครับผม
แล้วก็วันนี้ ทางร้านเราก็ได้ตรวจเช็ครถตรวจสอบรถทำอะไรทุกอย่างให้ครบ แล้วก็เดินทางมารับรถกันนะครับ วันนี้ก็จะมาขออนุญาตสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับผม
นะครับ ถามอีกรอบหนึ่งนะครับว่า
ครับ
สาเหตุนะครับที่ตัดสินใจนะครับมาซื้อรถ แล้วก็รอบแรกนะ รอบแรกมาดูแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ได้วางจองไว้
ครับผม
และพอวันนี้นะครับ ได้มาเห็นรถแล้ว รถที่พร้อมแล้วเป็นยังไงบ้าง ถูกใจไหม
ถูกใจครับผม
ถูกใจเนาะ
ครับในส่วนที่ทางร้านแจ้งว่าจะเปลี่ยนจะซ่อมให้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่า อ่าครบทุกอย่างทุกรายการ
ครับ ครับผมอะไรขาดก็ขอเพิ่มได้
โอเค
ครับผม
ครับ ดูแลอย่างดีนะ
ขอขอขอไม่ได้คือ มือกล้อง
<laughs> ตัวไหน ตัวไหน
มือกล้องครับ
เอาตากล้องเหรอ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยตรงนั้น ปล่อยเขาไปดีก่อนนะ
ครับผม
ตากล้องนะ อันนี้แย่กันเล่นนะแย่กันเล่นนะฮะ
ครับผม มานะครับ
นะครับ อันนี้ได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ตรวจสอบแล้วนะฮะ แล้วก็ ถามอีกครั้งว่า ราคาเทียบกับที่อื่นเป็นยังไงบ้าง
พอฟังครับ
นะ
ก็ไม่ไม่ถึงกับว่าถูกก็ไม่ถึงกับว่าแพงแต่ถ้าไปเปรียบกับร้านอื่นนะน่าจะสูงกว่านี้ครับ
อ่า ครับ อืม ที่อื่นสูงกว่านี้เนาะ
สูงกว่านี้ครับผม
อ่า
อาจจะประมาณสักน่าจะประมาณสักสามหรือสี่หมื่น
สามสี่หมื่นเลยอ่าครับผม
ครับผม ครับ
กับสภาพนี้กับรถรุ่นนี้ปีนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับ อ่า นี่นะ เดี๋ยวนี้ให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะ โอ้ย เนี่ยผมถือมาเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ คือลูกค้าจ่ายเงินนี่นะ จ่ายเงินสดๆอย่างนี้จริงๆนะครับ ลูกค้าถือเงินสดๆมาจ่ายกันแบบนี้นะครับ ซื้อขายรถกับเราที่นี่นะครับ ลูกค้าอยู่ไกลต่างจังหวัดทั่วประเทศเดินทางมาซื้อนะครับ เพราะ ลูกค้าเชื่อใจนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ วันนี้นะครับก็จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอรับตัวกลับบ้านนะครับ สำหรับนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการรถยนต์มือสองนะครับสภาพดีราคาถูกนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับจ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆคุณภาพดีราคาถูกรอให้ทุกท่านมาเลือกชมอยู่ครับขอบคุณมากครับ